รวมมือถือลดราคาแบรนด์ Samsung ส่งท้ายปี 2021 โดยในแต่ละรุ่นครับผมบอกได้เลยว่าลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ก็จะมีตั้งแต่มือถือที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มือถือที่เปิดตัวมาใหม่ แต่บอกได้เลยว่าเขาลดราคาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ โดยจะมีรุ่นไหนกันบ้างและลดลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับกับผม Dream m u l Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ Samsung Galaxy A52 5G รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 120 Hz ส่วนในด้านของการทำงานครับ รุ่นนี้เนี่ยจะให้ CPU มาเป็น Snapdragon 750G 5G Octa Core นะครับ ส่วน GPU เนี่ยเลือกใช้เป็น Adreno 619 ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ตัว main หลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้าน เลนส์ macro 5 ล้าน และก็เลนส์ Depth Sensor อีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่ครับให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ บอกได้เลยครับว่าเจ้าตัว A52 5G เนี่ยก็เป็นมือถือใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับในช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังๆมานี้นะครับก็จะมีตัวใหม่ที่เปิดตัวออกมาก็คือเจ้าตัว A52s นะครับ เจ้าตัว A52 ตัวนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องลดราคาลงนั่นเอง โดยปกตินะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุที่แรม8 GB ROM 128 ราคาตอนเปิดตัวครับจะอยู่ที่ 13,499 บาทนะฮะ แต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 11,619 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคานี้ครับประหยัดลงไปได้หลายพันบาทเลยทีเดียวสำหรับใครที่เล็งอยู่นะครับแล้วก็อยากจะได้มือถือรุ่นนี้ตอนเปิดตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อตอนนี้นะครับจะคุ้มมากๆ และที่สำคัญเลยนะครับผมมองว่าเจ้าตัว A52 ตัวนี้นะครับยังสามารถใช้งานต่อได้ยาวๆ เพราะว่ารองรับเครือข่าย 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับมาต่อที่อันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy M52 5G ตัวนี้เป็นซีรีส์ M นะครับไม่ใช่ซีรีส์ A นะ โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED Plus ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 120 Hz ส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะให้ CPU มาเป็น Snapdragon 778G 5G Octa Core GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 642L ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ โดยรุ่นนี้นะครับถามว่าแตกต่างจากเจ้าตัว A52 ยังไง รุ่นนี้ครับจะเน้นในด้านของการใช้งานซะมากกว่าการถ่ายภาพนะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบถ่ายภาพเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเจ้าตัว A52 ก่อนหน้านี้นะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบมือถือเล่นเกมนะครับ CPU แรงๆแบตอึดๆตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ รุ่นนี้ครับตอนเปิดตัวมาเนี่ยความจุ RAM 8 GB นะครับ Storage 128 ราคาอยู่ที่ 13,499 บาท แต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 1,999 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคานี้ครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเดิมทีนะครับราคาตอนเปิดตัวเนี่ยผมก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าพอลดราคาลงไปอีกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใครซื้อทันตอนลดราคาเนี่ยจะเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับอยากจะได้เจ้าตัว M52 นะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นก็เช่นกันนะครับสามารถคลิกดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับทั้งใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะมาต่อที่อันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy S20 FE 5G รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 120 Hz ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 865 5G Octa Core นะครับส่วน GPU เนี่ยเลือกใช้เป็น Adreno 650 ในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 8 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็เปิดตัวมาเรียกว่าเป็นรุ่นที่ต่อยอดมือถือเรือธงแล้วกันนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะในช่วงนั้นนะครับใครที่อยากจะได้แบบมือถือซีรีส์เรือธงแต่ว่างบไม่ถึงเนี่ยตัวนี้เป็นอีกทางเลือกนึงที่น่าสนใจนะฮะโดยรุ่นนี้นะครับตอนที่วางจำหน่ายนะครับราคาเปิดตัวรุ่นความจุแรม8 GB Storage 128 นะครับราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนั่นเอง แต่ปัจจุบันครับผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 14,599 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าราคานี้นะครับคุ้มมากๆเลยคือจริงๆนะครับมันลดลงไปแบบหมื่นกว่าบาทเลยนะใครสนใจนะครับรีบเลยนะครับรีบกดสั่งซื้อเลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่รองรับ LTE นะครับไม่ใช่รุ่นที่เป็น 5G นั่นเองโดยรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.9 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น 2K plus นะครับหรือว่า QHD plus นั่นเองชนิดหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาที่ 120 Hz ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Exynos 990 Octa Core ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G77 MP11 นั่นเอง ในด้านของเรื่องกล้องก็จะให้กล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 12 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลด้วยกันแบตเตอรี่ครับให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ โดยรุ่นนี้ครับอันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมกันตามตรงว่าอนาคตเนี่ย Samsung อาจจะไม่ทำซีรีส์ Note อีกแล้วก็ได้นะครับซึ่งหมายความว่า Samsung Galaxy Note 20 Series นะครับจะเป็นซีรีส์ตระกูล Note ตระกูลสุดท้ายนะครับที่ทาง Samsung เนี่ยเขาจะวางจำหน่ายนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ Samsung Galaxy Note เนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผมนั่นเองสำหรับใครนะครับที่มองว่าเฮ้ยทำไมเขาเลิกผลิตนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่นะครับตัว S21 Ultra นะครับที่ผลิตออกมาล่าสุดเนี่ยสามารถรองรับ S Pen ได้แล้วนะครับดังนั้น Samsung Galaxy Note เนี่ยถือว่าไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับใครนะครับที่อยากจะได้มือถือแบบว่าซีรีส์ Note นะครับรุ่นสุดท้ายเอาไว้ในครอบครองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอกาสนี้เหมาะมากๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับความจุเริ่มต้นนะครับ RAM 8 GB นะครับ Storage 256 ครับราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 38,900 บาท แต่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 24,880 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคานี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มสุดจะคุ้มนะครับถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่รองรับเครือข่าย 4G หรือว่า LTE อยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งาน 5G เนี่ยอาจจะอัพราคาเพิ่มเป็นแบบว่ารุ่นที่รองรับ 5G ก็ได้นะแต่สำหรับผมนะครับราคาลดลงไปเยอะขนาดนี้เนี่ยรุ่น 4G ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy S21 5G รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาที่ 120 Hz ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Exynos 2100 นะครับ 5G Octa Core นั่นเอง ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G78 MP14 นะครับในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto 64 ล้านพิกเซลนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกนะครับเลนส์ telephoto ตัวนี้ 64 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ถึงแม้นะครับเจ้าตัว S21 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือถือที่เปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับเอาง่ายๆก็เปิดตัวปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นมือถือในซีรีส์เรือธงนะครับเป็นตัวเริ่มต้นของซีรีส์เรือธง S21 เลยก็ว่าได้ โดยตัวนี้นะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น RAM 8 GB นะครับ Storage 128 ราคาตอนเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 23,900 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าลดลงไปหลายพันเลยทีเดียวนะใครนะครับที่อยากจะได้มือถือแบบซีรีส์ใหม่ๆหน่อยนะครับแถมรองรับ 5G ได้ด้วยเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับใครสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับมาต่อกันที่อันดับสุดท้ายนะครับกับ Samsung Galaxy Z Flip 3 5G อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นมือถือที่พับได้นั่นเองนะครับเป็นมือถือตลับแป้งนะเดี๋ยวผมจะพูดสเปคเฉพาะตอนที่กางออกมาเท่านั้นนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะโดยรุ่นนี้เขาใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอครับเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยก็จะอยู่ที่ 120 Hz นั่นเองในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon นะครับ 888 5G Octa Core GPU เลือกใช้เป็น Adreno 660 ในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมา 2 ตัวนะครับตัว main หลักอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก 12 ล้านพิกเซลนะครับส่วนในด้านของความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 3,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์นะครับซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าเจ้าตัว Z Flip 3 ตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้เองนะครับเอาง่ายๆก็ประมาณปลายไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหลดราคาลงไปเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเทียบกับระยะเวลานะครับสำหรับผมถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะโดยรุ่นนี้ครับราคาตอนเปิดตัวนะครับ RAM 8 GB Storage 128 ราคาอยู่ที่ 34,900 บาท แต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 34,000 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหลดลงไปเยอะมากๆนะครับสำหรับมือถือที่เปิดตัวมาแบบไม่กี่เดือนนี่เองนะฮะใครที่อยากจะได้นะครับหรือว่าสนใจอยากจะดูรายละเอียดต่างๆของตัว Z Flip 3 ตัวนี้สามารถคลิกดูได้ที่ตัว i ด้านบนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำคลิปรีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมย้ำเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยมีสินค้าจำนวนจำกัดจริงๆใครสนใจนะครับรีบกดสั่งซื้อได้เลยเป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมมือถือลดราคานะครับแบรนด์ Samsung ส่งท้ายปี 2021 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยโอ้โหลดลงไปนะครับไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะสำหรับใครนะครับที่งงสงสัยว่ามันจะลดถึงตอนไหนนะครับบางทีเนี่ยผมแจ้งไปราคาก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับก่อนจากกันครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับสนใจอยากจะติดตามพวกเราทุกๆช่องทางเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน